สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Dead by daylight mobile ผมขอแนะนำร้าน OverTopup ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆให้เลือกมากมาย เติมถูกสะดวกปลอดภัยสนใจลิงก์ใต้คลิปครับผม
โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Dead by daylight mobile กันทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้ได้มีการอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่เข้ามานะผมซึ่งถือว่าได้เป็นการอัปเดตที่ใหญ่มากๆเลยนะ มีหลายอัปเดตมากที่เข้ามาใน patch นี้นะผมไม่ว่าจะเป็นด่านใหม่หรือว่าโหมดใหม่ ซึ่งจะเป็นโหมด 8v2 ของเราเอง แต่ว่าผมยังไม่ได้มาเล่นในคลิปนี้นะผม คลิปนี้ที่ผมจะมารีวิวก็จะเป็นตัวละครที่เข้ามาใหม่นะผม ซึ่งจะมีทั้งเซอร์แล้วก็ killer นะผม ทั้งเซอร์แล้วก็ killer เป็นตัวที่ทุกคนน่าจะรอคอยกันมานานแสนนานนะผม เซอร์ที่เข้ามาใหม่ครับผมจะชื่อว่าวิกตอริโอนะครับผมซึ่งเป็นตัวที่เน้นปั่นไฟนะ เดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกทีนึง แต่ว่าวันนี้ผมจะมารีวิวฆาตกรที่ทุกคนรอคอยนะผมหรือว่าตัวอัศวินหรือว่า The Knight ของเรานั่นเองนะครับผม ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นตัวที่น่าจะโหดเอาเรื่องอยู่นะผมเป็นฆาตกร tier ต้นๆได้เลยนะ skin ก็มีขายแบบ หยาดสีรุ้งด้วยนะ ส่วนใครที่อยากซื้อก็สามารถซื้อได้ โอเค เดี๋ยวผมจะซื้อแบบเซลออร่า500เซลออร่ามาก่อนนะผมสำหรับสายฟรีก็ต้องรอถึงวันที่ 7 ธันวานะผมถึงจะสามารถซื้อแบบสายฟรีได้โดยการใช้ยาสีรุ้งซื้อได้นะผม แต่ว่าตอนนี้คือยังให้เซลออร่าซื้ออยู่นะ โอเค เราจะจัดมาก่อนใครก่อนเลยครับผม 500 เซลออร่าจัดไปครับผม ตัวนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวที่โหดอีกตัวหนึ่งภูมิหลังสามารถไปอ่านดูได้นะผมความเร็วตัวนี้อยู่ที่ 4.6 ก่อนที่เราจะไปรีวิว perk เราไปดูความสามารถตัวนี้กันก่อนเลยดีกว่าว่ามันมีความซับซ้อนแล้วก็วิธีใช้ยังไงนะผม โอเคมา ตัวนี้จะมี skill ที่ค่อนข้างที่จะงงนิดนึงเนี่ยผมต้องใช้เวลาเข้าใจสักครู่น่าจะ <laughs> พอได้เลยครับผมโอเค มาเราจะมาอธิบายความสามารถของตัวนี้กันก่อนเลยดีกว่าเลยผม มาก่อนอื่นเราจะสังเกตได้ว่าเราเปิดมาเราก็จะสามารถใช้ skill ได้เลยนะผมเมื่อเรากด skill ตรงนี้นะจะทำให้เราหลุดออกมาจากร่างตรงนี้นะผมก็คือ ตัวนี้เราสามารถเรียกลูกน้องหรือว่าสมุนของเรามาเดินลาดตระเวนได้นะโดยการเราเดินไปแบบนี้นะเดี๋ยวเราออกมาดูครับผมเนี่ยจะสังเกตได้ว่าเราจะสร้างเส้นทางที่เราเดินไปเมื่อกี้นะผมจะทำให้มีเส้นสีเขียวนี้ขึ้นนะผมแล้วตัวลูกน้องของเราเนี่ยจะเดินตามเส้นสีเขียวที่เราขีดไว้นะครับ ก็จะเป็นวิธีการกำหนดทิศทางในการเดินของตัวลูกน้องของเรานั่นเองนะครับผมโอเคเรามาดูกันอีกทีกันก่อนเลยดีกว่า เมื่อเราเปิด skill ไปนะผมสังเกต skill หลอดสีเหลืองๆนะยิ่งเราเดินทางมันจะยิ่ง ลดเร็วมากยิ่งขึ้นนะผมแล้วเราก็จะหมดไปแบบนี้แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยสร้างเส้นทางแบบนี้ได้ แล้วทุกคนสังเกตได้นะผมที่ขอบจะเป็นวงตามตัวลูกน้องของเรานั่นเองนะผมก็คือวงนี้ถ้าผู้รอดชีวิตเข้ามาอยู่ในวงเนี่ยจะทำให้ลูกน้องเราเนี่ยวิ่งไล่ฟันเลยนะคือบอกเลยว่า skill ค่อนข้างที่จะโกงอยู่นะเอาเรื่องอยู่และอีกเรื่องหนึ่งที่ผมต้องบอกไว้นะผมเมื่อเรากดใช้ skill สังเกตได้ว่าเราจะมองไม่เห็นผู้รอดชีวิตเลยนะคือเราต้องเดาทางแล้วก็ฟังเสียงเอาล้วนๆนะครับผมถึงจะสามารถรู้ได้ว่าผู้รอดชีวิตอยู่ตรงไหนโอเคในที่นี้ผมจะลองให้เซอร์มาจุกให้ดูนะผมว่าการจุกของตัวนี้จะเป็นยังไงนะผมโอเคเมื่อเราเปิดไปนะเมื่อ ลูกน้องของเราตรวจพบผู้รอดชีวิตในระยะวงกลมแล้วผมมันจะวิ่งไล่แบบนี้เลยนะคือสังเกตได้ชื่อผู้รอดชีวิตที่โดนไล่นะผมจะขึ้นขีดเขียวๆนะคือเมื่อขีดหมดตัวลูกน้องเราก็จะหายไปนะผมก็คือเราต้องไล่จนขีดหมดอะเมื่อประชิดตัวก็จะโดนตีได้นะครับผมซึ่งมันสามารถตีผู้รอดชีวิตเนี่ยจนล้มได้เลยนะผมแล้วก็ลูกน้องเราผมจะขออธิบายว่ามันมีอยู่ทั้งหมด3ตัวนะซึ่งผมจะมาอธิบายทีหลังนะว่าแต่ละตัวมีความสามารถยังไงนะผมโอเคเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการจู๊กตัวนี้คร่าวๆกันก่อนเลยดีกว่านะผมวิธีพื้นฐานนะ โอเคส่วนวิธีการหยุดยั้งหรือว่าการทำให้ลูกน้องของเราเนี่ยหายไปนะผมสำหรับฝั่งเซอร์นะ เนี่ยสังเกตได้ว่ามันจะมีวงตามตัวนะผมเมื่อผู้รอดชีวิตไม่ได้อยู่ในวงเห็นปะ เขาก็จะไม่ไล่เรานะผมแต่ว่าเมื่อเราเนี่ยเข้ามาอยู่ในวงเนี่ยแบบเนี้ยก็จะโดนไล่ทันทีเลยแต่ว่าสังเกตดูดีๆนะผมเขาจะทิ้งธงไว้นะแล้วก็จะมีธงที่เป็นขีดสีเขียวๆเนี่ยแต่ว่าผู้รอดชีวิตต้องมาหยิบธงตรงนี้นะผมแต่ว่าต้องรอให้ขีดเขียวๆนี่หายก่อนนะจะมีเสียง เหมือนแตรดังขึ้นนะผมเมื่อแตรดังขึ้นเมื่อผู้รอดชีวิตมาเก็บธงนะผมจะทำให้ ลูกน้องของเราเนี่ยหายไปเลยนั่นก็คือวิธีการกำจัดลูกน้องของเรานั่นเองนะผมก็คือการมาเก็บธงแล้วก็ยังมีอีกหลายๆวิธีเลยนะครับผมเช่นการดึงเพื่อนอะไรแบบนี้ ความโหดของตัวนี้ก็ยังไม่หมดนะผมชอบข้อนี้มากๆเลยนะคือ <laughs> เมื่อเราเปิดลูกน้องของเราออกมาแล้ว ลูกน้องของเราอยู่ในโหมดไล่ล่านะผมหรือว่าจับเจอผู้รอดชีวิตนะผมจะไม่มีสิ่งกีดขวางไหนที่สามารถกั้นขวาง ลูกน้องเราได้นะคือมันจะทะลุทุกอย่างเลยนะผมบอกเลยว่าโคตรโหด ไม่ว่าจะเป็นหน้าต่างหรือว่าไม้ก็สามารถทะลุได้นะผมนี้สังเกตได้ว่าผู้รอดชีวิตเนี่ยทำการโดดหน้าต่างนะผมผู้รอดชีวิตก็ยังไม่สามารถหลุดพ้นได้อยู่ดีนะเพราะว่าลูกน้องของเราเนี่ยจะสามารถ ข้ามหน้าต่างหรือว่าทะลุหน้าต่างเองได้นะผมซึ่งเป็นความสามารถที่ผมว่าไล่ได้ต่อเนื่องแบบสุดๆเลยนะครับ สำหรับใครที่คิดว่าอยู่ชั้น2แล้วก็ยังรอดนะผมบอกไว้ก่อนเลยว่าชั้น2เมื่อโดนตรวจพบก็ไม่รอดเหมือนเดิมนะผมมันสามารถบินได้นะ <laughs> คือมันสามารถบินขึ้นไปเสียบเราบนบ้านได้เลยนะผมก็ระวังดีๆนะสำหรับคนที่ชอบยืนอยู่ระเบียงนะผมก็คือจะไม่มีสิ่งกีดขวางไหนที่สามารถขวางมันในการไล่ล่าได้เลยนะครับผม แล้วก็มีจุดบอดอีกอย่างหนึ่งนะครับผมสำหรับตัวนี้นะก็วิธีการหลบก็คือเมื่อผู้รอดชีวิตอยู่หลังสิ่งกีดขวางนะผมหรือว่า object อะไรต่างๆของ map นะครับผม ผู้คุมหรือว่าลูกน้อง <laughs> ผมต้องขออนุญาตเรียกว่าลูกน้องนะผมจะไม่สามารถตรวจพบได้เลยนะสังเกตได้ผู้รอดชีวิตอยู่หลังกำแพงหญ้าตรงนี้นะผมผู้รอดชีวิตก็จะไม่โดนตรวจพบก็จะนั่งแบบชิวๆได้เลยผมก็คือไม่สามารถทะลุได้ ความสามารถอีกอย่างหนึ่งนะผมก็ยังไม่หมดนะผมคือ ลูกน้องของเราสามารถพังไม้ได้ด้วยนะผมไม่ว่าจะเป็นการพังไม้พังประตูหรือว่าพังเครื่องนะผมสามารถทำได้หมดนะเราสามารถสั่งให้เขาพังแล้วก็เราไปเดินไล่ต่อได้เลยนะผมคือแบบโคตรโคตรสุดอะ สมมติเซอร์พับไม้ข้างหน้านะผมเราสามารถเปิดผู้คุมมาแล้วก็จะมีปุ่มพิเศษขึ้นมาให้เรากดนะผมจะทำการพังไม้แบบนี้แล้วก็เราก็ไล่ต่อได้เลยนะผมเป็นอะไรที่โคตรสุดยอดเลยนะ เมื่อลูกน้องของเราเนี่ยทำการตีผู้รอดชีวิตจนล้มนะผมจะมี แจ้งเตือนแบบนี้ขึ้นมาให้เราเห็นนะผมว่าเซอร์เนี่ยล้มตรงไหนแล้วเราก็สามารถเดินไปอุ้มเขาได้นะ โอเค เมื่อเรารู้ skill พื้นฐานกันไปแล้วนะผมเราจะมารู้จักผู้คุม 3 คนเลยว่าจะมีความสามารถแตกต่างกันยังไงนะผมผมจะขอเรียก 3 คนนี้ว่าคนแรกนะผมก็จะเป็นนักปราบนักไล่ล่าแล้วก็ผู้คุมนะผมผมจะขอเรียกแบบนี้นะคือวิธีการสังเกตนะผมรูปหัวกะโหลกแบบนี้สังเกตได้ skill นะผมอันนี้ก็คือนักปราบนั่นเองนะครับผมก็คือจะเป็นรูปหัวกะโหลกแบบนี้นะผมนักปราบจะมีความสามารถในการพังเครื่องเร็ว พังไม้เร็วแล้วก็พังประตูได้เร็วมากขึ้นนะผมและยังสามารถไล่ล่าได้นานกว่าลูกน้องคนอื่นๆด้วยครับผมโอเคเนี่ยเขาพังเครื่องเร็วมากนะผมเดี๋ยวเราจะทดสอบให้ดูนะ อันนี้คือนักไล่ล่านะผมนักไล่ล่าจะพังเครื่องได้ไม่เร็วเท่านักปราบนะผมนี่คือตัวที่2นะเห็นปะเขาจะพังเครื่องนานมากนะผมสังเกตได้ แล้วก็ตัวที่ 3 คือผู้คุมนะผมผู้คุมจะเป็นรูปกุญแจนะครับผมผู้คุมจะเป็นรูปกุญแจนะนี่ก็พังเครื่องได้ช้าเหมือนกันก็คือสรุปได้ว่าตัวแรกก็คือนักปราบของเราจะพังได้เร็วที่สุดแล้วนะครับผมแล้วก็ไล่ล่าได้นานที่สุดแล้วนะครับผม โอเคเรามาดูฝั่งการพังไม้กันบ้างนะครับผมสำหรับนักปราบนะนักปราบก็จะพังไม้ได้คือฟันครั้งเดียวคือพังเลยนะผมไม้เนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้เป็นสายทำลายแล้วก็สายไล่ล่าของจริงนะครับผมเป็นตัวที่ผมชอบมากๆเลยนะเพราะมันพังเครื่องเร็ว โอเคแล้วครับผมเรามาอยู่ที่ลูกน้องตัวที่2นะผมตัวนี้จะเป็นรูปดาบนะผมสังเกต skill จะเป็นรูปดาบนะก็คือนักไล่ล่าของเรานั่นเองนะผมตัวนี้จะมีความพิเศษก็คือเมื่อเขาตรวจพบผู้รอดชีวิตนะผมตัวนี้จะเป็นตัวที่วิ่งไล่ผู้รอดชีวิตได้เร็วที่สุดแล้วครับผมจะเป็นตัวที่วิ่งได้เร็วกว่าตัวอื่นนะสังเกตดูนะ เนี่ยเขาจะสามารถวิ่งได้เร็วกว่าตัวอื่นนะสังเกตเห็นปะเขาจะวิ่งได้เร็วมากๆซึ่งผู้รอดชีวิตนี่จะค่อนข้างหนีได้ลำบากนะผมแต่ว่าเมื่อเขาตีไปนะจะทำให้ผู้รอดชีวิตเนี่ยติดสถานะแผลลึกนะผมต้องแกะกันแบบ แกะกันยาวเลยอ่ะคือติดสถานะแผลลึกเหมือน The Legion เลยนะครับผมสำหรับลูกน้องคนที่2ก็เป็นอะไรที่สุดยอดโอเคเรามาดูกันตัวที่3นะผมตัวที่3ก็คือผู้คุมนั่นเองผู้คุมจะเป็น skill รูปกุญแจนะผมก็แต่ละตัวจะมี skill ที่รูปไม่เหมือนกันนะผมตัวนี้จะมีความพิเศษก็คือจะมีวงตรวจจับที่กว้างกว่าตัวอื่นๆมากเลยนะผมแล้วก็เวลาการตรวจตระเวนเนี่ยจะนานกว่าตัวอื่นนะผมเห็นปะมันจะสามารถเดินได้นานมากกว่าตัวอื่นนะผมปกติตัวอื่นน่าจะหายไปแล้วนะแต่ว่าตัวนี้เอาไว้คุมได้นานกว่าตัวอื่นนะผมตัวนี้ก็จะมี skill การตรวจจับได้ดีกว่าตัวอื่นเช่นกันนะผมโอเค ก็จะมีประมาณนี้นะผมสำหรับผู้คุมทั้ง 3 ตัวของเรานั่นเอง จะขอบอกก่อนว่าเราเนี่ยไม่สามารถเลือกลูกน้องของเราได้นะ คือเราต้อง run ไปตามสคริปต์ของมันนะผมก็คือตัวแรกก็จะเป็นนักปราบแล้วก็นักไล่ล่าแล้วก็ผู้คุมนะผมต้องเป็นไล่ไปตาม step แบบนี้นะครับผมเราไม่สามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาตัวไหนขึ้นก่อน แล้วก็ตัวไหนไว้ทีหลัง อันนี้ไม่ได้นะผมต้องไปตาม step โอเคมาเราก็รู้วิธีการเล่นไปคร่าวๆแล้วนะผม เรามาดูกันที่ perk กันก่อนเลยดีกว่านะผม perk แรกนะผม perk นี้มีชื่อว่าซ่อนไม่พ้นนะผม perk นี้นะผมเมื่อเราทำการพังเครื่องปั่นไฟนะครับผมจะทำให้เรามองเห็นผู้รอดชีวิตในระยะ 24 เมตร เป็นเวลา 5 วินาทีเลยนะครับผม perk นี้สามารถใช้ได้เรื่อยๆนะเมื่อเราพังก็สามารถใช้ได้เรื่อยๆ อีกเช่นเคยนะผม perk นี้ไม่มี cooldown ด้วยนะคือพังได้เรื่อยๆแล้วก็มองได้เรื่อยๆเลยโอเคมา perk ที่ 2 กันเลยนะครับผม perk นี้มีชื่อว่าเผชิญกับความมืดมิดนะครับผม perk นี้จะเป็น perk โทเทมไฟนะแต่ว่าเมื่อเราเริ่มเกมมาสังเกตได้ว่า perk จะไม่ทำงานแล้วก็จะไม่มีโทเทมไฟไหนเกิดเลยนะผมจนกว่าเราจะไปตีผู้รอดชีวิตคนใดคนหนึ่งนะครับผม perk ถึงจะทำงานแล้วก็จะจุดโทเทมธรรมดาให้เป็นโทเทมไฟขึ้นมา 1 อันนะผมซึ่งโทเทมนี้จะมีความสามารถ เมื่อผู้รอดชีวิตเนี่ยอยู่ไกลจากเสียงหัวใจของเรานะผมทุก 25 วินะผมจะทำให้ผู้รอดชีวิตเนี่ยกรีดร้องขึ้นมาเป็นเวลา 2 วินาที แล้วทำให้เราเห็นออร่าได้เลยนะครับผม แล้ววิธีแก้ก็คือต้องมาแกะโทเทมไฟนี้นะผมหรือว่าไม่ก็เมื่อเขาล้มลงไปแล้วกลับมาแข็งแรงดี perk นี้ก็จะหยุดทำงานนะผมแต่ว่า perk นี้สามารถตีแล้วก็ใช้ได้เรื่อยๆนะผมจนกว่าโทเทมจะหมดนั่นเองนะผมโอเค เรามาดูกัน perk ที่3ครับผม perk นี้มีชื่อว่าอหังการนะ perk นี้เป็น perk ง่ายๆ แต่ว่าความสามารถโหดเลยนะ เมื่อผู้รอดชีวิตเนี่ยทำการ stun หน้าเรานะผมผู้รอดชีวิตคนนั้นจะติดสถานะปลอดกำบังหรือว่าโดนตีทีเดียวล้มเลยนะผม perk นี้เป็น perk ที่ผมคิดว่ามันโหดมากเลยนะเมื่อเซอร์ stun หน้าเรา perk นี้จะทำงานทำให้เขาติดปลอดกำบังไปถึง 20 วินาทีเลยนะคือนานจัดๆเลย โอเคก็จะมีประมาณนี้นะผมสำหรับ ที่ผมอธิบายไม่เข้าใจก็ต้องขออภัยกันมาณที่นี้ด้วยนะผม หรือว่าใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะ โอเค เดี๋ยวเราลองเอาอัศวิน The Knight ของเราลงไปเล่นในเกมกันก่อนเลยดีกว่ามาแล้วเอาโมลิไปด้วยเดี๋ยวผมเพื่อจะให้ทุกคนเห็นนะ โอ้โหด่านโรงบำบัดมาทำไมโอ้โหเรามาเจอด่านอะไรแบบนี้ไง คืออัศวินเราไม่สามารถอ่านออร่าผ่านกำแพงได้นะผม โอ้โห แล้วเปิดมาแล้วด่านนี้ผมกระตุกมากเลยไง หรือว่าเป็นทุกด่านว่าช่วงอัปเดตมาก็จะมีการกระตุกเล็กน้อยแล้วผมต้องรอประมาณ 3-4 วันอะไรเงี้ยให้เขาอัปเดตค่อยจะกลับมาลื่นใหม่นะ โอเค แต่ตอนนี้ผมต้องหาคนก่อนว่ะ หาคนก่อนว่ะ ตอนนี้คือมีการ nerf เสาขาวมาด้วยนะผมที่เท่าที่ผมรู้ก็คือเฮ้ยเจอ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 โอเคขอตีก่อน เท่าที่ผมรู้ก็คือเสาขาวโดน nerf ก็คือใช้ได้แค่4ครั้งต่อเกมเท่านั้นนะผม ก็ฟังไม่ผิดครับผมปกติเสาขาวนี่จะใช้ได้ตลอดนะ แต่ว่าตอนนี้เหมือนจะใช้ได้แค่4ครั้งต่อเกมเท่านั้นนะผมจะสังเกตได้ว่า perk มันจะมีแค่4โทเทม4โทเค็นนะ เฮ้ยโอ้ไม่ลงมาว่ะ โอ้แล้วผมลงมาดักเขาคืออะไรวะเนี่ย ต้องเดินขึ้นไปใหม่ เดินดักทางนี้แต่ว่าผมต้อง ก้าวข้ามหน้าต่างมาฝั่งเนี้ย ดูก่อนนี่ไงจริงด้วยต้องก้าวข้ามหน้าต่าง โอเคโอ้โหเสียเวลาจัดๆเลยอ๋อแล้วไปไหนวะเนี่ย อุ้ยหายเฉย โอ้โห ไม่ได้หนึ่งคนเลยว่ะ โอ้แบบนี้แย่เนี่ยเอ้ยมีคนเอ้ยเดี๋ยวใครออกจากตู้สวัสดีเพื่อน เข้าตู้อ๋อผมได้ยินเสียงเปิดจากตู้ไงโห ดังจัด ขึ้นเสาไปก่อนครับผม โอเคตอนนี้เครื่องระเบิดนะ เรามีโควต้าในการใช้อีกแค่3ครั้งเท่านั้นนะเสาขาวเนี่ย โอ้โหผมว่าโดน nerf มาค่อนข้างที่จะแย่เลยนะ โอเคมีคนปั่นไฟเหรอขอพังเอาแต้มก่อนนะ เราจะได้แต้มนะผมเราไม่ใช้ลูกน้องของเราในการโซนนะแต่ว่าเรา <laughs> ทืบเอาดีกว่า ผมเปิดเลยเปิดดักไว้ก่อนนะผมเฮ้ยติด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 คุมยากว่ะ <laughs> ถอยหลังไม่ค่อยได้ครับผมโอเคผมจะโซนตรงนี้ไว้นะผมแล้วผมก็จะเดินไปดักตรงนี้ โอเคเขาน่าจะเข้าไปวนข้างในปะ ถ้าเขาวนข้างในก็รอลูกน้องของเราเดินกลับมาเห็นปะนั่นไงนั่นไง โอเคเราเดินกลับมา แล้วก็ตรวจพบเรียบร้อยโอเคครับผมแล้วก็เดิน ดักเลยครับผมเรามีหน้าที่ดักแล้วก็ให้ลูกน้องเราไล่นะ เฮ้ยผมดักผิดทางปะเนี่ย เหมือนเขาจะเดินไปห้องสมุดนั่นอะโอ้โหเราเห็นออร่าด้วยนะครับผมเราดักได้นะ โอ้โหเดินไปไกลจัดแล้วโดนไปหนึ่งเครื่องไงยังไม่ได้แขวนใครแล้วมั้งเนี่ยเอ้ยแขวนแล้วหนึ่งคนแล้วลืม โอเค อ๋อลูกน้องเราหายเอ้ยยังไม่หายดีกว่า ได้ปะล่ะ โอ้ไม่ได้ด้วย <laughs> หมดพอดีปะน่ะ แล้วพับไงโดนจุกโดนจุกตึงๆมีคนปั่นไฟแล้วตรงกลางอะแต่ผมไม่สนไงผมจะเอาเจ๊ก มานี่เพื่อน อะไรอุ้ยโอ้โหสเต็ปอะไรวะเนี่ย คนอยู่ตรงนี้เต็มเลยว่ะ 2-3 คนเลยนะ โอเคโอ้มันจะโดนจุกเราทุกคน ไม่ถึงเอาเฟิงดีกว่าปะ เฟิงเดี๋ยวผมต้องเอาเฟิงดีกว่าจะได้โมลี่ได้ผมจะได้โมลี่เร็วๆนะ เฮ้ยโดดไปโดดกลับอ่ะสเต็ปลักไก่นี่หว่าสเต็ปลักไก่เหรอ หน้าต่างล็อกนะเพื่อนนี่ไงเอาไปก่อนหนึ่งที จะบอกว่าตัวนี้วนไม่ค่อยได้นะผมแนะนำเลยว่าอย่าวนนะ เฮ้ยเจอคนมาเจอคนโอเคดักเลย นี่ไงแล้วผมไปเอาเคส ผมไม่ให้เขาปั่นไฟหรอกมานี่มา เอ้ยจะวนจริงเหรอนี่ครับผมถ้าวนจะโดนแบบนี้นะคือผมเปิด skill ดักไว้อีกฝั่งหนึ่งก็เดินมาอีกฝั่งหนึ่งนะ ก็จะโดนตีแบบฟรีๆ จิ้มไปก่อนนี่ไงเป็นไง <laughs> โดนจิ้มแผลลึกด้วยนะเพราะว่าเป็นผู้คุม นักล่านะผมนักล่า เฮ้ยใจเย็นนะโดนปะล่ะ น่าจะโดนเฮ้ยไม่โดนได้ไงอ่ะโอ้โห โอเคไม่เป็นไรนะผมเรายังได้อยู่แต่มีคนมาดึงไปแล้วว่ะ ขึ้นเสาคนนี้มีม้าดีที่ยังมีเสาอยู่ใกล้ๆนะ โอเคเราเดินหาเลยเฮ้ยเหมือนมีคนอยู่ตรงนี้ว่ะ ฮิวกันเหรอโอ้โหฮิวกันคอดิดเดี๋ยวเอาคนนี้เลย เดี๋ยวผมเอาคนนี้ไปแขวนแล้วจะได้โมลิแบบเร็วๆหน่อย โอเคต้องขออนุญาตที่ซ้ำนะผมเพราะว่าผมอยากโมลิจัดๆเลย เปิด skill มา วางไว้ตรงนี้ โอเคเหมือนจะมีคนมานี่ไงเจ๊กง้างตีโอนี่ไงถึงได้ไงวะ <laughs> แล้วเขา trade เหรอ trade เลยเหรอแบบนี้ผมก็ไล่นะเอาผู้คุมมา <laughs> เรียบร้อยลูกน้องไล่ไปเลยโอเคเดี๋ยวผมให้เขาไล่ไปนะผมเดี๋ยวผมก็แขวนเลย เพราะว่าอัศวินนี่เป็นตัวที่ป่วนจัดๆเลยเนาะ เห็นปะผมก็ปล่อยให้เขาไล่ไปผมก็มีหน้าที่แขวนไปแล้วผมก็เดินดักไง เอาไปไหนอะ เอาหายเฉยอุ้ยวิ่งเร็วจัด โอ้เขาวิ่งแบบไปนู่นเลยอะ โอ้โหต้องเดินดักปะเนี่ยเอ้ยนี่ไงเจอคอเด็ดเอานี่ไงผมไล่ไม่เป็นคนละผมเจอใครไล่หมดตอนเนี้ย <laughs> เจอใครไล่หมดนะ เอาจะวนจริงเหรอ วนจริงเหรอเพื่อน วนจริงเหรอผมวางโอเคแล้วผมก็ดักไง โอเคเขาตรวจเจอเอ้ยแต่ว่าผมตีได้วะเขาฉีกออกมาหาผมไง เป็นไงหมดทางไปโอ้โห ขึ้นเสาไปก่อน คนนี้เพิ่งเฟสแรกซะด้วยโอ้โหกระตุกว่ะช่วงนี้กระตุกหน่อยแล้วผมต้องขออภัยด้วยสำหรับคลิปที่กระตุกนะ ผมวาง skill ไปเลย หวังว่าจะเจอสักคนหนึ่งปะ เจอไหมล่ะโอเคเจอแล้วผมก็เดินดักเฟิงหมินเดินมาพอดีจ้าเอ๋นี่ไง <laughs> เป็นไงโหดจัด โอเคแล้วผมก็ไล่ต่อเลยไงตรงนี้จะมาวนกับผมไม่ได้แล้วเขาเปย์อะไรของเขาเนี่ย เขาไม่วนแล้วว่ะ โอเคเอ้ยกระตุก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  เดินตีเลยครับผมจังหวะนี้ไม่ต้องใช้ลูกน้องก็สามารถเดินตีได้นี่ไงคนนี้สามารถโมลีได้แล้วนะผมจำได้ เฟิงหมินคนนี้เฟส3แล้วเอ้ยมีคนมา อะไรเพื่อนสักหน่อยไหมสักหน่อยไหม สักหน่อยไหมถ้าผมเปิดผู้คุม ให้ไล่เลยนะผมจะไปเอา เฟิงหมินนะ เจอปะล่ะเหมือนจะไม่เจอป่ะไม่เป็นไรโอเคเราเอาเฟิงหมินเลย ตรงนี้ไม่ได้เพื่อนเดี๋ยวเราเอาไปแขวนไม่เอาไปวางตรงกลาง map เลย ตรงนี้เลยนะ ฉากสวยๆฉากสวยๆตรงนี้โอเคโมลิให้ทุกคนดูแล้วผมนี่ก็คือท่าโมลิเฮ้ยโดนเซ็นเซอร์ปะเนี่ย โอเคยังได้อยู่ เป็นท่าโมลิที่ผมคิดว่านานมากเลยนะ ผมรู้สึกว่าผมนั่งดูไอ้เนี่ยเขาไล่ฟันทีละคนเนี่ยคือนานจัดๆเลย เนี่ยกว่าจะแทงกว่าจะอะไรคือ <laughs> นานจริง โอเคเราได้โมริ1คนแล้วนะผมถือว่าตามเป้าหมายแล้วล่ะ ตอนนี้เหลือแค่3เครื่องนะแต่ว่าเราไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ เราชิวๆทำไมเสียงคอเด็ดไม่ใช่เสียงเฟิงหมินเหมือนจะบั๊กปะนะ ตายแล้วยังมีเสียงร้องอยู่เลยอ่ะมีคนอยู่ตรงนี้หรือเปล่านี่ไงมีจริงด้วยใครเอ่ย ใคร อุ้ยเคสโอเค เคสผมเดินดักไง เดินดักแบบ 300% เฮ้ยดักเกิน <laughs> เขาฉีกไปนู่นเลยโอ้โห โอเคผมต้องเปิด skill ดักว่ะ เปิด skill ดักไปก่อน โอเคไว้ตรงนี้แล้วผมก็เดินดัก เรียบร้อยนะแบบเนี้ย เรียบร้อยแล้วแบบเนี้ยตีไปเลยตีไปเลย ตัวนี้วนไม่ได้บอกเลย คือต้องฉีกอะ โอเคคราวนี้เขาเหมือนจะมองหลังนะแวบๆเมื่อกี้ โอเคเหมือนจะมองหลังปะ มาเอาจะวนตรงนี้จริงเหรอ วนตรงนี้ไม่ได้นะเพื่อนแล้วผมก็วางไว้ตรงนี้แล้วก็ดักครับผม อ้าวแบบนี้ก็เรียบร้อยเอ้ยกระตุกโอ้โห น่าจะได้อยู่ อุ้ยหอตายยาก ตายยากคมคมตายยากคมคมไงโอเคแล้วผมก็ไล่เลย คนนี้เหมือนจะจุกเอาเรื่องอยู่แล้วเนี่ย แล้วพับไปเลยไง วนหรือเปล่าวนหรือเปล่าเฮ้ยเหมือนจะไปแล้วว่ะ เฮ้ยคนนี้เล่นเป็นคนนี้เล่นเป็นคนนี้ฉีกแล้วผมต้องเล่นแบบนี้นะถึงจะสามารถจู๊กได้ครับผม คือต้องฉีกอ่ะมีคนกรีดว่ะมีคนกรีด หลอกไฟมาแล้วก็ตียัดไปเลยโอ้โห ไม่ถึงว่ะ โดนจุกแล้วว่ะทุกคน โอเคเขาไปตรงนั้นเอ้ยกระตุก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 โอ้โหโดนไปหนึ่งเครื่องนี่ไงจุกตึงเกินคนเนี้ย เขามีม้าแล้วกว่าผมจะเดินมาได้เนี่ย เครื่องนั้นเหมือนจะได้เยอะแล้วปะเปิดผู้คุมไปเลย ขอให้ตรวจจับเฮ้ยมันถอยหลังยากนิดนึงครับผมโอเควางไว้ตรงนี้แล้วผมก็กลับไปเฝ้า โอเคเจอคอเด็ดด้วย ผมให้ลูกน้องผมไล่คอเด็ดไปนะผมเขาจะได้ไม่ปั่นไฟนะเฮ้ยตายยากวะ เฮ้ยตายยากทำไมวะเนี่ย เขาติดบอลโล่อยู่เนี่ย โอเค ผมไล่คนเดิมเลยผมซ้ำเอ้ยไม่ดีกว่าไม่ดีกว่าผมเจอคนที่ยั่วยุกว่านั้น เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะ อะไร <laughs> เจอคนที่ยั่วยุ ไปไหน โอเคผมเปิด skill เลยผมไม่พังไม้ด้วยไงผมรีบ เดินดักครับผม จะเดินดักนะ รู้ว่าได้หรือเปล่า โอ้ยดักโอเคดักเลยดักยาวๆครับผมดักยาวๆ ไม่มาเหรอ อ้าวดี <laughs> เรียบร้อยเลยแบบเนี้ย ไม่น่าจะรอดนะผมนี่ไงไม่มีตายยากก็เรียบร้อยไปนะ คุณเสาคนนี้เฟสแรกเหรอโอ้โห เฟสแรกนานจัดๆเลยนี่ผมยังไม่ได้พังไม้เลยเนี่ยสังเกตได้โอเคผมใช้ skill พังไม้ไปก่อนแล้วผมก็เดินหาต่อ สะดวกจัดๆเลย ไม่มีคนปั่นไฟตรงนี้นะ โอ้โหแหลก กระตุกจัดเขาเนียนช่วย โอเคเหมือนผมเจอ น่าจะเครื่องนี้แหละนี่ไงโอเค ได้ยินคนทำอะไรระเบิด แล้วเจอด้วยไงเฮ้ยเดินดักเดินดักเดินดัก เรียบร้อยแล้วแบบนี้ อุ้ยห่อตายยาก ตายยากคมๆ เกิน <laughs> คนนี้เอาเรื่องว่ะทุกคนตายยากโดนผมเนี่ย2 รอบแล้วนะเฮ้ยมีคนอยู่ตรงนี้2 คนเลย พอดี ผมเอาคนใหม่เลยแล้วกัน <laughs> ผมนี่หลายใจ ให้เขาเจ็บทุกคนนะผมเจ็บทุกคนไปเลย โดนฟรีนะแบบเนี้ย ไม่วิ่งเข้าไม้ก็โดนไปก่อน โอเค เดินตามเลย โอ้ฝั่งนั้นไม่มีไม้นะคอเด็ด อ๋อผมว่าน่าจะเรียบร้อยแล้วคนเนี้ยเดี๋ยวเดินดักเลย เดินดักเดินดัก สวัสดีเพื่อน <laughs> เซอร์ไพรส์ เรียบร้อยแขวนเลย ผมคิดว่าเขาน่าจะอยู่ตรงนี่ไงจริงด้วย โอเคเขาไปแอบปั่นไฟอยู่ตรงห้องสมุดนะผม ผมเปิด skill ไปเลย ไม่รู้ว่าถึงหรือเปล่านะ เปิดไปวางไว้ก่อนโอเควางไว้ฝั่งนี้นะผมบีบให้เขาวิ่งมาฝั่งนี้นะ เราจะได้ดักเขาได้ ปั่นต่อหรือเปล่าอยู่ไหนเฮ้ยเดี๋ยวเยอะวิ่งสวนแบบนี้เลยเหรอนี่ไง โอเค เฮ้ยเดี๋ยวผมว่าเขาน่าจะวิ่งไปช่วยกันปะ เดี๋ยวรอให้ผู้คุมคนนั้นหายก่อนแล้วผมก็ skill มาดักไว้ก่อน ตรงนี้โอเคสวย รอเอ้ยอยู่ตรงนี้โอ้โห สวัสดีเพื่อนโอ้เรียบร้อย จบเกมก็บอกโมริปิดเกม2 คน จำได้ว่าเจคนี่น่าจะโมริได้แล้วนะเดี๋ยวต้องไปดู โอ้กระตุกเล็กน้อยว่ะเสียดายมากเลย ต้องรออัปเดตหน่อยนะผมเรื่องกระตุกเนี่ย แต่ว่าถ้าโมริเป็นท่าที่ผมว่าโคตรเท่เลยนะ เท่ตั้งแต่ตัวแล้วล่ะผมคิดว่าเนี่ย เรียบร้อยแล้วเพื่อน โอเคครับผมสำหรับตัวนี้ก็จะมีประมาณนี้นะผมสำหรับการรีวิว คนคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะผมว่ามันโหดหรือเปล่านะ ปิดฉากด้วยการโมริไปแบบสวยงามแบบนี้เลย
ใครดูมาถึงตอนนี้ถ้าหากชอบผมฝากกดไลค์คนละ1ไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเผื่อเวลาผมลงคลิปจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับและอยากให้ผมทำคลิปอะไรแนวอะไรสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลย หากต้องการชมคลิปอื่นสามารถคลิกได้ตามนี้